ทรงเป็นพี่เลี้ยงให้แก่สาวกชั่วระยะจำเป็น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเด็กที่ยังอ่อนยังได้แต่นอนหงาย เมื่อพี่เลี้ยงเผลอได้คว้าชิ้นไม้หรือกระเบื้องกลืนเข้าไป พี่เลี้ยงเห็นแล้วก็จะพยายามหาวิธีเอาออกโดยเร็ว เมื่อเอาออกไม่ได้โดยง่าย ก็ประคองศีรษะเด็กด้วยมือซ้าย งอนิ้วมือขวาล้วงลงไปเกี่ยวขึ้นมา แม้จะถึงโลหิตออกก็ต้องทำ ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า แม้เด็กนั้นจะได้รับความเจ็บปวดก็จริง แต่พี่เลี้ยงที่หวังความปลอดภัยแก่เด็ก หวังจะช่วยเหลือเด็ก มีความเอ็นดูเด็ก ก็ต้องทำเช่นนั้น เพราะความเอ็นดูนั้นเอง ครั้นเด็กเติบโตขึ้น มีความรู้เดียงสาพอสมควรแล้ว พี่เลี้ยงก็ปล่อยมือ ไม่จ้ำจี้จ้ำไชในเด็กนั้นเกินไป ด้วยคิดว่า บัดนี้เด็กคุ้มครองตัวเองได้แล้ว ไม่อาจจะไร้เดียงสาอีกแล้ว ดังนี้ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็เช่นนั้น ตราบใดที่ภิกขุยังมิได้ทำกิจในกุศลธรรมทั้งหลาย อันตนจะต้องทำด้วยศรัทธา ด้วยหิริ ด้วยโอตตัปปะ ด้วยวิริยะ และด้วยปัญญา ตราบนั้นเรายังต้องตามคุ้มครองภิกขุนั้น แต่เมื่อใดภิกขุนั้นได้ทำกิจในกุศลธรรมทั้งหลาย อันตนจะต้องทำด้วยศรัทธา ด้วยหิริ ด้วยโอตตัปปะ ด้วยวิริยะ ด้วยปัญญาสำเร็จแล้ว เราก็หมดห่วงในภิกขุนั้น ด้วยคิดว่าบัดนี้ ภิกขุนี้คุ้มครองตนเองได้แล้ว ไม่อาจจะประพฤติละหลวมอีกต่อไปแล้ว ดังนี้